ยาริสสีแดงตัวท็อปสุดไมล์60,000นะครับกับตัว 1.2 High นะครับเป็นตัว Yaris Ativ ปี 2019.20 นะครับสีแดงหล่อๆสวยๆแบบนี้เลย กระจังหน้านะครับเป็นสีดำตัดโครเมียมนะครับสวยๆเงาๆนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟหรี่ LED นะครับผมไฟ daytime ไฟตัดหมอกมีให้ครบ ล้อแม็กขอบ 15 two-tone ปัดเงาหล่อๆเท่ๆเลยนะ กระจกมองข้างสีดำนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้านะครับผมมือจับโครเมียมนะครับกุญแจ smart keyless นะครับผมเสาอากาศ shark fin แบบครีบฉลาม ท้ายเดิมนะครับไฟเบรกเป็นแบบ LED Light Guide คันนี้เป็นตัวรถ 4 ประตูนะครับผม Yaris Ativ ภายในปรับสภาพมาให้แล้วนะครับ พร้อมใช้งานมี push start engine มาให้พวงมาลัย multi หุ้มหนังสีแดงนะครับ จอ touch screen 7 นิ้วพร้อมกล้องมองหลังแอร์ออโต้แบบดิจิตอล เบาะหนังสีดำสภาพตึงๆ แน่นๆ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับผมสวยๆเลย ราคาสุดคุ้ม 389,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 6,600 ถึง 6,700 เท่านั้น สนใจคลิปนี้อย่าพลาดนะครับ ผมบอยเพชรยนต์ครับ ใครที่กำลังเบื่อความจำเจนะครับกับรถสีขาวสีดำสีบรอนซ์เงินนะครับ วันนี้ผมมีรถสีแดงนะครับ เป็น Eco Car ตัวท็อปนะครับ คันนี้เป็นตัว Toyota Yaris Ativ นะครับ 1.2 High นะครับ เป็นตัวท็อปสุดปี 2019.20 นะครับผมสวยๆเลยคันนี้นะครับ เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 ลิตรนะครับ ได้ตัวรถสีแดงนะครับ เท่ๆ แล้วก็ดูสปอร์ตนะครับมีออปชันที่บอกได้เลยว่าจัดให้มาแบบแน่นๆ จุกๆ เลยนะครับ กับตัว Yaris คันนี้นะครับไมล์แค่ 60,000 เท่านั้นนะครับผม ราคานะครับถือว่าลงจากป้ายแดงค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตอนนี้เหลือเพียง 389,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 6,600 ถึง 6,000 ประมาณ 6,700 เท่านั้นเองนะครับผม ส่วนตัวรถนะครับผมถือว่าสวยเลยครับ ดูกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ กระจังหน้าสีดำนะครับผมตัดโลโก้ตัวแบรนด์ Toyota นะครับสวยๆเลยนะครับ ไฟหน้านะครับได้เป็นเลนแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ มาพร้อมไฟหรี่นะครับที่เป็นแบบ LED Light Guide นะครับสวยสวยๆนะตรงเส้นสายตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟ Daytime Running Light นะครับ ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะครับ ก็มีให้เรียบร้อยนะครับ ถัดมาในส่วนของไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยพร้อมฝาครอบที่เป็นสีดำนะครับ ตัดกับตัวรถที่เป็นบอดี้สีแดงนะครับ ได้สวยงามมากๆนะครับ โดยรวมแล้วตัวรถถือว่าสวยเลยนะครับริ้วรอยนี่แทบไม่มีนะครับผมรถใช้งานเพียง 60,000 นะครับ ของเราคัดสวยเกรด A มาให้แล้วไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อนะครับ สภาพโคมไฟนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ถือว่าสวยสมบูรณ์เลยนะครับเหลี่ยมสันผิวพรรณที่ฝากระโปรงนะครับ คมๆสวยๆนะครับ การันตีนะครับรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อนะครับ ของเราคัดสวยเกรด A มาให้แล้วนะครับผม ถัดมามาดูในส่วนของตัวล้อนะครับ ล้อแม็กเป็น two-tone ปัดหน้าเงานะครับ ขอบ 15 นะครับผม ตัวยางเป็นดันลอปนะครับ แต่ว่าเป็นยางปี 2019 เท่าที่ผมดูแล้วก็เช็คมาดอกยางเริ่มไปแล้ว เดี๋ยวตรงนี้ผมหาเป็นยางเปอร์เซ็นต์ใส่ให้ใหม่นะครับ เอาแบบใช้งานกันนะครับ 2-3 ปีต้องมีนะ นะครับภายในซุ้มล้อเดิมๆนะครับนี่ด้านรถเดิมสภาพสวยนะครับกริบๆไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับผิวพรรณด้านข้างเหลี่ยมสันฝั่งนี้ก็คมๆสวยๆเช่นเดียวกันนะครับไม่มีรอยลักยิ้ม ฝาครอบกระจกมองข้างนะครับเป็นสีดำนะครับสวยๆเลยดูสปอร์ตแล้วก็มาพร้อมไฟเลี้ยว ปรับพับไฟฟ้านะครับผม มือจับได้เป็นแบบโครเมียมนะครับกุญแจ smart keyless นะครับผมจะมีปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวกุญแจนะครับก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับนี่นะครับสามารถพกกุญแจไว้ที่ตัวแล้วก็ปลดล็อกรถนะครับที่ปุ่มนี้ได้เลย นะครับผมมีในส่วนของตัวกระจกนะครับไฟฟ้าเป็นกระจกเดิมแท้ Toyota รอบคันนะครับเช็คให้แล้วก่อนรีวิวแล้วก็มีคิ้วกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานแบบนี้นะครับเพดานนะครับสีไม่มีซีดไม่มีจางนะครับมีเสาอากาศ shark fin แบบครีบฉลามให้นะครับก็จะดูเท่ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับผม มาเดี๋ยวเข้าไปชมรายละเอียดภายในกันนะครับ ภายในนะครับก็จะได้เป็นโทนสีดำแบบนี้นะครับผมดูสปอร์ตแล้วก็ ดูนั่งสบายปลอดโปร่งนะครับถือว่าดูสวยเลยนะครับผม นะครับรายละเอียดตัวรถตัวถังประตูเดิมนะครับเมนอาร์ตอยู่ครบซีลต่างๆนะครับสภาพสวยสมบูรณ์ ตรงนี้ได้เป็นวัสดุบุนุ่มนะครับผม มีเดินด้ายสีแดงกระจกเป็นแบบไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะครับเซ็นทรัลล็อกมีมาให้ครบ ซอกหรือประตูเดิมหัวน็อตนะครับคมๆด้านแก้มไม่มีแกะไม่มีขยับ เช็ครายละเอียดให้ทุกจุดเลยนะครับเดี๋ยวผมพาชมพาเช็คนะครับเหมือนเข้ามาดูรถตัวจริงที่เพชรยนต์แล้วก็เหมือนกับตอนที่เราเช็ครถก่อนเข้ามานะครับว่าเราเช็ครายละเอียดจุดไหนกันบ้างนะครับ คันนี้มาพร้อมปุ่ม Push Start Engine อยู่ตรงนี้นะครับผมระบบ Traction Control มีให้นะฮะ Idle Auto Stop Start มีให้นะครับผม พวงมาลัย Multi Function นะครับเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง3ก้านนะครับเดินตะเข็บด้ายสีแดงนะครับตึงๆนะครับไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับปรับในส่วนของตัวหน้าจอเรือนไมล์ตรงนี้แล้วก็ ปรับเครื่องเสียงรับสายวางสายตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปนั่งด้านในเดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ มาเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทกันเลย นี่ครับเครื่องยนต์ก็เป็นปกตินะครับ ดูตัวหน้าจอถือว่าสวยงามมากๆนะครับผมไมล์ตอนนี้อยู่ที่ 62,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับผม นะครับในส่วนของตัวจอนะครับได้จอ 7 นิ้วจอเดิมโรงงานนะครับผม ก็มีในส่วนของตัวกล้องมองหลังนะครับเวลาเราเข้าเกียร์ถอย นะครับผมเป็นสายการระยะก็มีให้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเล่น CD FM AM ได้หมดนะครับผม นะครับแอร์อนาล็อกขอแอร์ออโต้แบบดิจิตอลนะครับปรับเป็นออโต้ได้นะครับก็ใช้งานง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยากนะครับง่ายๆเลยที่วางแก้วตรงนี้2ใบเกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันไดนะครับผมสภาพหัวเกียร์สวยไม่มีลอกไม่มีร่อน คอนโซลด้านหน้านะครับก็ตกแต่งด้วยสีดำนะครับมีตัดแถบ สีเทานะครับเล็กน้อยนะครับมีเก๊วางของ1จุดครับ อุปกรณ์เครื่องคู่มือนะครับมีมาให้ครบคันนี้ได้เป็นรถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงนะครับสภาพสวยกริบเลยนะครับดูคอนโซลด้านหน้า นะครับสวยๆนะครับคันนี้ตัวไฟหน้าก็เป็นแบบออโต้นะครับมีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ นะครับ แล้วก็ตัวท็อปได้ในส่วนของตัวกล้องหน้ารถนะครับอันนี้เป็นกล้องเดิมแท้ของ Toyota นะครับที่ติดตั้งมาจาก ศูนย์อยู่แล้วนะครับผม มีเฉพาะในตัวท็อปนะตัวกล้องนะครับตัวเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงนะครับสภาพตึงๆแน่นๆนะไม่มีฉีกไม่มีขาด นะครับรายละเอียดตัวเบาะถือว่าสวย นะครับผม นั่งได้ดีอกกระชับได้ดีนะครับ ซอกหลืบประตูเดิมนะครับหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับรายละเอียดตัวรถคือถือว่าชัดเจน นะหัวน็อตคมๆจุดสติกเกอร์ต่างๆหน้าสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยพ่นสีทำสี นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องไว้ก่อนนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับติดต่อปรึกษาเบอร์ที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เพิ่มเพื่อนเข้ามาได้นะครับผม ต้องการดูรูปรถเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมนะทักเข้ามาได้เลย นะครับเบาะด้านหลังสภาพสวยสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับตึงๆแน่นๆไม่มีฉีกไม่มีขาด นะครับสวยๆเลยนะครับรถวิ่งใช้งานแค่ 60,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับวิ่งน้อยด้วยนะครับได้ตัวท็อป ซอกหลืบเดิมน็อตประตูไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับรายละเอียดตัวรถสวยเหมือนเดิมนะครับ ได้เดิมโรงงานหมดนะเช็คให้ดูเลยครับพวกประเก็นยางต่างๆซีลต่างๆสภาพสวยสมบูรณ์ ครับ รถถือว่าสวยไม่มีช้ำนะครับผม มาดูกันในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับผม ด้านหลังไฟเบรกนะครับเป็นแบบ LED ลายไกด์นะครับสภาพสวยไม่มีรอยแตกรอยร้าว นะครับมีฝุ่นๆบ้างเล็กน้อยนะครับผม นะครับโลโก้สัญลักษณ์ ATIV นะครับเป็นตัว Eco Car 4 ประตู นะครับที่มาแทนตัว Vios นะครับสำหรับตัว Yaris นะครับทำตลาดแทนตัว Vios นะไฟเบรกสวย มีไฟเบรกรุ่นที่ 3 มาให้นะครับด้านหลังกระจกพร้อมตัวไล่ฝ้าแล้วก็ ตรงนี้นะครับเป็นกล้องบันทึกด้านหลังนะครับมีเฉพาะตัวท็อป อันนี้เป็นกล้องที่ติดมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับเขาให้เฉพาะตัวท็อปเท่านั้น นะครับสำหรับด้านหลังนะครับ ฝาท้ายกดเปิดปิดตรงนี้ได้เลย นะครับกดค้างไว้ นะครับหรือว่าจะ กดตรงนี้ก็ได้นะครับถ้าเรามีกุญแจไว้นะครับส่วนกล้องหลังอยู่ตรงนี้นะครับเวลาถอยจอดก็กล้องทำงานนะครับเข้าเกียร์ R นะครับ เนี่ยครับด้านหลังก็ถือว่ากว้างขวางพอสมควรเลยนะครับผมถือว่าไม่แคบนะครับผม นะครับรายละเอียดตัวรถเป็นอาร์ตคานด้านในตรงๆสวยๆนะครับตะเข็บเมนอาร์ตอยู่ครบ เนี่ยไม่มีรอย ทำสีพ่นสีมานะเนี่ย ตัวนี้ก็ รอยอาร์คอยู่ครบนะครับฝั่งนี้เช็คให้เลยไม่มีโดนมานะครับ แล้วก็จุดน็อต ที่ฝากระโปรงด้านหลังนะครับนี่เช็คให้หัวน็อตคมๆกริบๆแบบนี้ นะครับซีลเดิมๆนะครับซีลเดิมนะครับพวกนี้ซีลเดิมๆหมดเลย นะครับได้รถเดิม ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับคัดสวยเกรด A มาให้แล้วหัวน็อตคมๆกริบๆนะครับเมนอาร์ตฝั่งนี้เรียงแบบครบๆสวยๆนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้หน่อยนะครับเปิดในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะครับจะมีในส่วนของตัว ชุดป่ายางฉุกเฉินนะครับแต่ว่าเดี๋ยวตรงนี้น่าจะอยู่ไม่ครบนะครับเดี๋ยวผมหาให้ก่อนปล่อยออกไปไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวมาดูโครงสร้างฝั่งนี้ นะครับซีลเดิม เม็ดอาร์ตอยู่ครบปั๊มชัดเจนนะครับฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะเดี๋ยวเช็คฝั่งนี้ให้ดู นะครับ ซีลเดิมปั๊มชัดเจนนะครับไม่มีรอยสนิมใดๆนะครับ สวยๆเลยคันนี้นะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อนะครับเดี๋ยวขออนุญาตก้มดู ด้านใต้หน่อย นะครับด้านใต้ ขออนุญาตนะครับผม นะครับด้านใต้ท้องรถนะครับไม่มีจมน้ำมานะครับไม่มีรอยสนิมใดๆนะครับผม ใครที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วสนใจคันนี้นะครับดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับ พาชมพาเช็คโดยละเอียดเลยนะครับล้อทั้ง4ล้อสภาพสวยนะครับไม่มีลอกไม่มีร่อนก็ถือว่าเจ้าของเดิมขับได้ดีนะครับเม็ดอาร์ตอยู่ครบประตูได้เดิม นะครับซอกหรือประตูเดิมๆอย่างนี้หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ นะครับได้รถเกรด A แน่นอนคันนี้เราคัดสวยมาให้แล้วไมล์แค่ 60,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,600 6,700 เองนะครับผมได้อีโคคาร์ตัวท็อปไปใช้งาน นะใครที่กำลังมองหารถที่ใช้ในเมืองคล่องๆผมว่าคันนี้น่าจะตอบโจทย์ นะใช้ในเมืองเดินทางไกลบ้างก็ได้นะครับผม นะด้านแก้มหัวน็อตคมๆกริบๆนะประตูฝั่งนี้เช็คให้เลยหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ รายละเอียดตัวรถถือว่าชัดเจนนะครับ เพจตัวรถตัวเลขเครื่องนะครับเลขตัวถังนะครับเป็นรถ ปลายปี 2019 นะครับจดปี 20 คันนี้นะครับ ตัวเลขชัดเจนนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับผม เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะครับเป็นเครื่องยนต์ VVTi นะครับผมขนาด 1.2 ลิตร ครับเครื่องเดิมไม่เคยผ่านการติดก๊าซ มาร์คสีแต้มสียูครบ นะครับพวกจุดประเก็นยางต่างๆสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะครับผม เนี่ยครับภายในห้องเครื่องแห้งๆนะครับไม่มีรอยน้ำมันไหลเยิ้ม นะครับสภาพภายในถือว่าสวยเลย นะฮะ ตัวสติกเกอร์มก.ชัดเจนนะครับไม่มีรอยพ่นสีมาเม็ดอาร์ต เรียงตัวครบนะครับปั๊ม 1R ชัดเจนนะครับหัวน็อตด้านในไม่มีแกะไม่มีขยับแล้วก็จุดน็อตฝากระโปรงเช่นเดียวกันฝากระโปรงยังไม่เคยแกะทำสีนะครับ ปั๊มชัดเจนปั๊มโตโยต้าที่ฝากระโปรง แผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับพวกจุด label ตัวรถสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบ นะซีลซิลิโคนนะครับตามแนวฝากระโปรงนะครับก็เดิมตรงๆสวยๆนะครับ น็อตไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับด้านในเช่นเดียวกันเม็ดอาร์คอยู่ครบ ปั๊ม 1L แล้วก็เม็ดอาร์คฝั่งนี้อยู่ครบนะครับ ถัดมามาดูในส่วนของตัวคานหม้อน้ำนะครับ คานหม้อน้ำฝั่งนี้นะครับ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับ ตรงๆสวยๆสำหรับคานหม้อน้ำด้านหน้าเขาจะเอาพลาสติกแปะไว้เดี๋ยวตรงนี้ผมให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้มันจะไม่ค่อยเห็นนะครับเนี่ยถ้าดูด้านใน น็อตมันไม่มีแกะไม่มีขยับหัวน็อตคมๆสติกเกอร์หน้าสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยพ่นสีทำสีมานะฮะ ซ้ายขวานะครับ สภาพกริบเหมือนกันนะครับสีสม่ำเสมอเหมือนกันนะครับผมนะ สวยๆเลยคันนี้นะครับใครที่กำลังมองหา Eco Car นะครับไปใช้งานในเมืองคล่องๆนะครับคันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับกับตัว Toyota Yaris นะครับ 1.2 High นะครับปี 2019-20 นะครับได้ตัวท็อปด้วยนะครับออปชั่นก็คือถือว่าให้มาแบบแน่นๆเลยนะครับผมราคา 389,000 ไมล์แค่ 60,000 ฟรีดาวก็ผ่อนอยู่ประมาณ 6,600 6,700 เท่านั้นนะครับสนใจติดต่อทักมาได้เลยนะครับวันนี้ผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ